Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, as we begin the day with the Word of God,
เมื่อเราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
let's believe that we will see God's goodness, power, and provision today.
ก็ให้เราเชื่อว่าวันนี้แหละเราจะได้เห็นทั้งความดีพลังแล้วก็การจัดเตรียมของพระเจ้า
So thank you for joining us today.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา
Uh, we will look at Psalms ninety, verse seventeen.
เราจะมาดูในข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่เก้าสิบข้อสิบเจ็ด
And let the beauty of the Lord our God be upon us and establish the work of our hands for us. Uh, yes, establish the work of our hands.
ขอความโปรดปรานของพระเจ้าของข้าพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์เหนือข้าพระองค์พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพระองค์ทั้งหลาย
You know, God has a calling upon each one of us.
พระเจ้าเองมีการทรงเรียกเหนือชีวิตของเราทุกๆคน
You know, the Bible talks about that everywhere.
และพระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลย
You know, from the book of Genesis to the book of Revelation,
ตั้งแต่หนังสือปฐมกาลจนถึงวิวรณ์
we see stories and events, this, you know, revealing to us the call that God had upon different people.
เราก็ได้เห็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่บอกให้รู้ว่าพระเจ้าเองมีการทรงเรียกเหนือบุคคลต่างๆ
And all these people are examples for us.
และบุคคลต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของเรา
You know, they're diff- from different, different places,
ไม่ว่าจะต่างสถานที่
different age groups,
หรือว่าต่างวัย
different backgrounds.
มาจากเบื้องหลังที่แตกต่าง กัน
And yet all of them have had some kind of calling of God upon their lives.
แต่ว่าทุกๆคนนั้นน่ะก็มีการทรงเรียกของพระเจ้าที่แตกต่างกัน
You know, Adam and Eve had a call on their life
อาดัมกับเอวาก็มีการทรงเรียกในชีวิตของ เขา
to be the federal head of the human race.
เพื่อที่จะเป็นบิดาและมารดาของมนุษยชาติ
Noah had a call upon his life.
โนอาห์เองก็มีการทรงเรียกเหนือชีวิตของเขา
Abraham,
อับราฮัม
David,
ดาวิด
Joseph,
โยเซฟ
Isaiah,
แล้วก็อิ สยาห์
you know, all the prophets that are named in the Old Testament.
ผู้เผยพระวจนะที่มีชื่อบันทึกไว้ในพระคัมภีร์
And then in the New Testament, we see the disciples,
และในพันธสัญญาใหม่เราก็ได้เห็นเหล่าสาวก
you know, Paul,
ไม่ว่าจะเป็นเปาโล เป็นทิโมธี
Timothy, and all these people, they had callings on their lives.
คือบุคคลต่างๆเหล่านี้เขาก็มีการทรงเรียกในชีวิตของเขา
That's what we see in the Bible.
นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นจากในพระ คัมภีร์
You know, God had a purpose for all of them.
พระเจ้ามีจุดประสงค์ให้กับทุกคนเลย
Maybe different assignments,
อาจจะเป็นงานที่แตกต่างกัน
but God had a call.
แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็มีการทรงเรียกในชีวิตของเขา
And this is something that we must realize as we live our lives.
และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องตระหนักถึงอยู่เสมอในการใช้ชีวิตของเรา
That God has a calling upon us too.
ว่าพระเจ้าก็มีการทรงเรียกเหนือชีวิตของเราด้วยเหมือนกัน
And really pursuing that call
แล้วการที่เรามุ่งแสวงหาการทรงเรียกนี้
is so important,
เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเราด้วย
because living out the plan of God
การดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้า
means that we must discover that calling.
หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องค้นพบการทรงเรียกนี้ด้วย
You know, there's so many things we can do in this life.
มันก็มีหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตนี้
And they may sound good, they may look good.
แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะดูดี ฟังดูดี
But the question is this:
แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ
are we doing what God has called us to do?
เราทุกวันนี้ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำหรือเปล่า
I'm telling you, most Christians don't put a lot of thoughts into this.
คริสเตียนโดยส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงความจริงตรงนี้สักเท่าไหร่
You know, they just go from job to job.
เขาก็หางานทำอ่ะลาออกจากงานตรงนี้ก็หางานใหม่
You know, they move to cities just based on how much salary they will get.
หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ย้ายสถานที่อยู่ย้ายไปทำงานอีกที่หนึ่งขึ้นอยู่กับงานหรือว่าเงินเดือนที่จะได้รับ
They move countries just because, you know, they have a better opportunity.
หรือว่าย้ายประเทศเป็นเพราะว่ามีโอกาสที่ดีกว่า
And, and this is just human way of building our own lives.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีของมนุษย์ในการที่จะเสริมสร้างชีวิตตัวเองขึ้นมา
But I think that at some point in our life,
แต่ผมคิดว่ามันต้องมีถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิต เรา
we must really sit down and think, what is God's call on my life?
เราต้องคิดด้วยนะว่า เอ๊ะ การทรงเรียกในชีวิตของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของฉันเนี่ยมันคืออะไรหรอ
And, and, and I really believe this,
และผมก็เชื่อแบบนี้
that, that if we seek God in this area,
ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าในด้านนี้
He will lead us, He will show us.
พระองค์เองจะสามารถนำเราแล้วก็ชี้ทางกับเราได้
You know, I think that if we really hunger after this truth,
ผมคิดว่าถ้าใจของเราเนี่ยหิวอ่ะอยากที่จะรู้เกี่ยวกับความจริงนี้
the Holy Spirit will lead us and guide us, uh, to the answers.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็จะนำทางเราไปถึงคำตอบนั้น
You know, I see most Christians,
ผมก็เห็นว่าคริสเตียนโดยส่วนมาก
they really don't hunger to know God's calling.
เขาเองอาจจะไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับการทรงเรียกในชีวิต
<laughs> They're just looking for a job.
เขาก็แค่คิดว่าเออหางานทำไปเรื่อยๆ
And of course, you know, God wants us to work, and there's nothing wrong with that.
คือแต่แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าพระเจ้าก็อยากให้เราทำงานมันไม่ได้ผิดกับเรื่องของการมีงาน ทำ
You know, God doesn't want us to be <laughs> lying at home until we discover our calling.
พระเจ้าก็ไม่อยากให้เรานอนรออยู่บ้านเฉยๆถ้ายังไม่รู้จักการทรงเรียกก็จะไม่ไปทำอะไร แล้ว
You know, but at the same time,
แต่ในขณะเดียวกัน เนี่ย
you know, we must have this hunger deep down in our hearts.
เราต้องมีความรู้สึกหิวอยากรู้ลึกๆในใจเราด้วยไง
What is God's call on my life?
ว่าพระเจ้ามีการทรงเรียกอะไรในชีวิตของฉันหรอ
You know, I believe that finding your calling
ผมเชื่อว่าการที่เราได้รู้การทรงเรียกของตัว เอง
is a key to experiencing the fullness of your potential.
มันเป็นกุญแจที่จะทำให้คุณได้เห็นแล้วก็ได้ใช้ศักยภาพของคุณออกมาอย่างเต็มที่จริงๆ
One of the main reasons why people's potential are not being used is because they don't know their calling.
เหตุผลอย่างหนึ่งที่คนคนนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเขาไม่รู้การทรงเรียกในชีวิต
Because God has designed it in such a way
เพราะว่าพระเจ้าได้ออกแบบเอาไว้แล้วในลักษณะ นี้
that when we walk in our calling,
ว่าเมื่อเรานั้นเลือกดำเนินชีวิตตามการทรงเรียก
then the potential starts working.
เราก็จะเห็นว่าเราเริ่มมีโอกาสได้ใช้ศักยภาพของตัวเองออกมา
So remember, potential cannot work without us walking in our calling first.
ศักยภาพจะไม่มีโอกาสได้ทำงานออกมาหรือว่าถูกใช้เลยถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตในการทรงเรียกก่อน
And so pray, spend time with God and pray.
อธิษฐานนะครับแล้วก็ใช้เวลากับ พระเจ้า
The Lord, I don't want to go from job to job to job.
พระเจ้าก็ไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้ที่แบบว่าก็ทำงานไปเรื่อยๆแบบนี้อีก แล้วอะ
You know, I really want to know my calling.
แต่อยากจะรู้จริงๆเลยว่าพระองค์เรียกให้ลูกทำอะไร
Holy Spirit, show me, lead me, guide me.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์นำลูกชี้ทางให้กับลูกด้วย
And the answer may not come in a super supernatural, dramatic way.
แล้วก็คำตอบมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่มันน่าตื่นตะลึง
But God will surely show you.
แต่ยังไงพระเจ้าจะเปิดเผยกับคุณ แน่นอน
You know, there's something about spiritual hunger.
มันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความหิวอยากรู้ความจริงทางฝ่ายวิญญาณนะ
The God will not reveal uh, things to people who are passive about the things of God.
คือถ้าคุณเองเป็นคนที่ไม่ได้อยากรู้ไม่ได้อยากเข้าใจสิ่งต่างๆของพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าก็จะไม่มีวันบอกอะไรคุณหรอก
You know, if we don't desire it, the Holy Spirit cannot reveal it.
เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความปรารถนาที่อยากรู้อยากได้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไม่มีโอกาสเปิดเผยกับคุณ
But when we maintain a hunger in our hearts,
แต่เมื่อเรารักษาใจที่เราอยากรู้อยากเข้าใจตลอด
the Holy Spirit will reveal.
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยกับเราแน่นอน
There's a principle we see in the Bible
ก็มีหลักการที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์
where Jesus said,
ที่พระเยซูบอกว่า
don't cast pearls before the swine.
ก็อย่าเอาไข่มุกเนี่ยโยนให้สุกร
<laughs> You know, there, there is a very powerful truth in that.
จริงๆตรงนี้ก็มีความจริงที่เรียกว่าเต็มไป ด้วยพลังนะ
You know, you don't put valuable things in the hands of people who don't treasure it.
คุณก็คงไม่เอาสิ่งที่มีค่าไปไว้ในมือของคนที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าถูก ไหม
So we must treasure the calling of God.
เราเองจำเป็นที่จะต้องเห็นค่าในเรื่องการทรงเรียกของพระเจ้าด้วย
And, and the second thing I want to remind you today is this,
แล้วอย่างที่สองที่ผมเองอยากจะย้ำกับคุณก็คือ
that once we begin to step into our calling and walk in our calling,
เมื่อเราเองเนี่ยเริ่มที่จะก้าวเข้ามาสู่การทรงเรียกและดำเนินชีวิตในการทรงเรียก
what we do will be established.
สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะได้รับการสถาปนา
In other words, what we do will have long-term effect.
คือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะมีพื้นฐานที่มั่นคงและสามารถส่งผลกระทบได้อย่างยาวนาน
You know, like I said, some people do this, do that, do this, do that, and then their work is never established.
คือเหมือนกับบางคนทำนู่นนิดทำนี่หน่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในที่สุดงานที่เขาทำอ่ะมันไม่เคยได้วางรากฐานที่มั่นคงเลย
But God's plan for us
แผนการของพระเจ้าสำหรับเรา
is that whatever we do in the call of God
คืออะไรก็ตามที่เราทำในการทรงเรียกของพระเจ้า
is established and it has long-term impact in this world.
ก็จะได้รับการสถาปนาและยังสามารถส่งผลกระทบได้อย่างยาวนานในโลกของเรา
You know, this is what this scripture is talking about.
เพราะนี่ก็คือสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึง
You know, David has stepped into the call of God.
ดาวิดเองก็ตัดสินใจก้าวเข้ามาในการทรงเรียกของ พระเจ้า
You know, he discovered his calling.
เขาเองก็ได้ค้นพบการทรงเรียกของ เขา
And that was not an accident.
และตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะ
Before the prophet Samuel came and anointed him to be the next king of Israel,
ก่อนที่ผู้เผยพระวจนะซามูเอลจะมาที่บ้านของเขาแล้วก็มาเจิมตั้งเขาไว้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลองค์ต่อไป
David was already hungry after the things of God.
คือดาวิดเนี่ยมีความหิวมีความอยากรู้มีความอยากเข้าใจในสิ่งต่างๆของพระเจ้ามาตลอด
Remember that Psalm, Psalms that he wrote.
จำได้ไหมในสดุดีที่เขาเขียน
As a deer pants for the water,
ว่าเหมือนกวางน้อยที่กระหายหาน้ำ
so my soul longs for you.
จิตใจของข้าพระองค์ก็กระหายหา พระองค์
You know, from the very young age,
ตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยเลยนะ
David was hungering to know God and hungering after the things of God.
คือดาวิดเนี่ยมีความหิวมีความอยากรู้อยากเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของพระเจ้าแล้วเขาก็มุ่งแสวงหาในสิ่งเหล่านี้เสมอ
See, brothers and sisters, we must prepare our hearts
พี่น้องทุกๆคนเราจำเป็นต้องเตรียมใจของเรา ด้วย
for the Holy Spirit to reveal to us.
เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะได้เปิดเผยความจริงกับเรา ได้
We cannot live in the distractions of this world
เราจะดำเนินชีวิตโดยการไปสนใจแต่สิ่งต่างๆในโลกไม่ได้นะ
and expect revelation.
แล้วมาคาดหวังหรอว่าเรานั้นจะเห็นการเปิดเผยความจริงอ่ะ
No, we must prepare the ground of our heart.
เราจะต้องเตรียมดินแห่งหัวใจของเราไว้ด้วย
And that's what David did.
นั่นนั่นก็คือสิ่งที่ดาวิดทำและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
And at the right time, right, God sent Prophet Samuel.
พระเจ้าก็ส่งผู้เผยพระวจนะซามูเอล มา
And that day, David discovered
แล้วในวันนั้นดาวิดเองก็ได้ค้น พบ
what his life calling was.
ว่าการทรงเรียกในชีวิตของเขาคือ อะไร
It was not to be a shepherd.
ไม่ใช่เพื่อจะมาเป็นคนเลี้ยงแกะ
Now, that was not a wasted time too,
แต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่เรียกว่าศูนย์เปล่านะ
because he got the opportunity to know God in that in that work.
เพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาเป็นคนเลี้ยงแกะตรงนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เวลาในการทำความรู้จักกับพระเจ้าด้วย
He, he learned about God being a shepherd to him.
เขาก็ได้เรียนรู้จากการงานที่เขาทำว่าอ๋อพระเจ้าเองก็เป็นผู้เป็นผู้เลี้ยงแกะก็เหมือนกับเลี้ยงดูเขา
But the day Samuel came and anointed him
และในวันที่ซามูเอลเนี่ยมาเจิมตั้งเขา
is the day revelation came into his life that he is to be the next leader, the king of Israel.
ก็เป็นวันแห่งการเปิดเผยความจริงสำหรับชีวิตและการทรงเรียกของเขาว่าพระเจ้าทรงเรียกเขามาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลองค์ต่อไป
And here's what the prophecy says about David.
แล้วนี่ก็คือสิ่งที่คำเผยพระวจนะได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับดาวิด
David's throne will be everlasting.
บอกว่าบัลลังก์ของดาวิดนั้นจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
Did you know that Jesus came through the line of David?
คุณรู้ใช่ไหมว่าพระเยซูก็เป็นเชื้อสายที่มาจากดาวิด
And of course, David made mistakes along the way.
คือแน่นอนแหละระหว่างทางดาวิดเองก็ทำผิด พลาด
But he kept his heart soft towards God.
แต่เขาเองก็ยังทำให้หัวใจของเขาเนี่ยว่องไวนุ่มนวลต่อพระเจ้านะ
And David's work was established.
แล้วงานของดาวิดเองก็ได้รับการสถาปนาไว้
His work was established.
งานของเขาได้รับการสถาปนา ไว้
And God wants our life to be like that too.
พระเจ้าก็อยากจะเห็นชีวิตของเราเป็นแบบนั้น ด้วย
That we don't waste our life, we don't waste our talents.
ที่เราเองไม่ได้แบบดำเนินชีวิตไปกับเรื่องไร้สาระไม่ได้แบบมีชีวิตผ่านไปโดยไม่ได้ใช้ของประทานของตัว เองเลย
That we know our calling.
แต่เรารู้ว่าการทรงเรียกคืออะไร
And as we do what God calls us to do,
และเมื่อเราทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา ทำ
the work of our hands is established.
เราจะได้เห็นว่างานที่เราทำนั้นน่ะได้รับการสถาปนาโดยพระเจ้า
Amen.
เอเมน
All right, let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
And Father, we thank you for this truth today.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงในวันนี้
And even though it may be a hard truth for some of us,
ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นความจริงที่ยากนิดนึงสำหรับเราแต่ละ คน
we choose to change our mind by your word today,
เราก็ขอเลือกว่าเราจะเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ด้วยถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้
to hunger after your calling.
ที่เราจะมีใจหิวอยากรู้อยากเข้าใจถึงการทรงเรียกของพระองค์
And thank you for this day
และขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
that you're gonna guide us and lead us.
ที่พระองค์เองจะนำทางเราและชี้ทางให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
We'll see you again tomorrow. God bless you.
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าอวยพร